สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรเมศไฟใจวันนี้ผมจะมาสาธิตการหาค.ร.น. จากโจทย์ก็คือจงหาค.ร.น. ของ 25 50 และ 75 ครับ และวันนี้ผมจะมาใช้วิธี การหารสั้นครับ ข้อควรจำก็คือ ต้องลงท้ายด้วย1และแม่อะไรที่มี 25 50 และ 75 ก็คือแม่ 25 25 1 25 25 2 50 25 3 75ครับ และแม่อะไรที่มี1 2และ3คือแม่2ครับ1 2 1 2และแม่3และแม่อะไรที่มี1 1และก็3ครับ คือแม่3และเอามาคูณกันครับ และเท่ากับ150และคำตอบก็คือ150ครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ